ตรงนี้นะครับ เทคนิคการหั่นเนื้อถ้าเจอเนื้อลักษณะแบบเนี้ยครับ มันจะมีเส้นแบบเนี้ยครับ เป็นเส้นของเนื้อจะเส้นยาวๆเงี้ยให้ตัดตามยาวแบบนี้นะครับ ให้ตัดตามยาวตามยาวตามยาวมาก่อนแล้วค่อยไปหั่นขวางขวางขวางลักษณะแบบเนี้ยนะครับ แล้วค่อยไปหั่นขวางแบบเนี้ย นี่นะ อย่างเนื้อชิ้นเนี้ย ให้ดูก่อนดิเอาให้ดูครับเนี่ยเนื้อชิ้นเนี้ย เอาวางลงวางลงเนี้ย เส้นมันจะเป็นลักษณะยาวๆเงี้ยครับแล้วทีนี้เราก็จะตัดขวางขวางขวางเอาหั่นให้ดูครับ หั่นขวางเอาขึ้นมาดูก่อนชิ้นหนึ่ง เนี่ยหั่นตะแคงนี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเคี้ยวมันจะเคี้ยวง่ายครับก็หั่นตัดขวางลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้อ้าวเวลาเราจะกินก็กินง่ายครับเดี๋ยวให้ดูนะขอดูชิ้นหนึ่งก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือเวลาเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเส้นเนื้อมันก็สั้นละสั้นแค่นี้ครับเวลาเคี้ยวเวลาเอาช้อน ตัดช้อนอะไรมันจะง่ายครับลักษณะแบบนี้ครับเทคนิคในการหั่นเนื้อ ลองดูพอหั่นเสร็จตุ๋นเสร็จแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ลักษณะแบบนี้ครับ พอเรา ตุ๋นเสร็จแช่ตู้เย็นเรามาอุ่นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย มันจะน่ากินนะเพื่อนๆนะลองดู วิธีการหั่นเนื้อนะครับเห็นไหมเวลาหั่นตัดเป็นเส้นอย่างเงี้ยเวลานั้นมันจะเคี้ยวง่ายมันจะแตกง่ายครับเส้นแบบเนี้ยตัดขวาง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 แบบเนี้ยครับ สวัสดีครับลองทำดูครับเพื่อนๆมือใหม่นะเวลาหั่นเนื้อเนี่ยผมมีเทคนิค ผมจะอัดไว้ในคลิปผมกำลังจะทำคลิปออนไลน์บางคนสนใจกำลังรออยู่ตอนเนี้ยรอแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วผมจะเอาสัพเพเหระในร้านค้าที่ผมขายแล้วทำยังไงผมถึงอยู่รอดครับหลายๆคนนะครับ ทำอร่อยครับมันทำไม่ยากหรอกก๋วยเตี๋ยวบางคนนะสำหรับบางคนบางคนก็ทำยากแต่บางคนทำอร่อยแล้วทำแล้วอยู่ไม่รอดก็มีเยอะ แม้กระทั่งเป็นเชฟแท้ๆ เวลาทำให้เขากินเนี่ยโคตรอร่อยเลยเวลามาเปิดร้านเองแม่งเสือกเจ๊งมีนะไม่ใช่ไม่มีมีครับหลายๆคนด้วยครับ ทำยังไงแล้วให้มันอยู่รอดผมจะอัดให้ไปในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอยากได้สนใจนั่นแหละครับและเวลาหลายคนที่ซื้อซอสแตกซิกไปแล้วทำอร่อย ชมว่าเอ้ยอร่อยว่ะคุณเต๋าอร่อยอร่อยคนอื่นก็ชอบคนอื่นก็ ชมว่าอร่อยครับแน่นอนมันอร่อยอยู่แล้วทำอ่ะแต่ทำให้ได้กำไรนะมันยากครับนะลองดูเพื่อนๆมือใหม่ครับเวลาหั่นเนื้อผมบอกแล้วว่าเวลาหั่นเนื้อนะในคลิปที่ต้นคลิปมาเมื่อกี้คือเวลาหั่นเนื้อมันจะมีเซน ให้สังเกตดูเซนเนื้อเวลาเซนยาวๆให้ตัดตามลายขวางมันเลยเอ้ยตัดตามลายยาวๆมันเลย นึกถึงเห็นใครถ้าใครอยู่แถวต่างจังหวัดจะรู้จากต้นตาลก็จะมีเซนอยู่ต้นไม้ไผ่ก็จะเป็นเซน ถ้าเปรียบเป็นเนื้อสัตว์ก็เหมือนเนื้ออกไก่อะ อกไก่ฉีกออกจะเป็นเส้นยาวๆยาวๆใช่ไหมนั่นแหละครับหั่นตามเส้นมันอย่างนั้นนะหั่นเสร็จแล้วก็ไปตัดขวาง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 แล้วที่มันจะเคี้ยวอร่อยเอามาดูในหม้อผมให้มาดูในหม้อผมเนี่ยมาเดินเข้ามาดูเนี่ย จะตักให้เพื่อนๆดูหน่อยครับเนี่ยเพื่อนๆดูเวลาหั่นครับ หั่นลักษณะแบบนี้เวลามาตุ๋นแล้วมันจะ ซอสกับเครื่องเทศมันจะซึมเข้าไปดีเวลาเคี้ยวมันจะเคี้ยวง่าย นี่ครับแบบนี้นะหั่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ดูก่อน นะ โอเคตามมาตามมาตามมา มาดูครับเพื่อนๆนี่นะเวลาหั่นผมบอกว่าเวลาหั่นเนื้อเนี่ยเห็นไหมอย่างเซนเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เซนมันจะเป็นยาวๆยาวๆมันให้ตัดขวางขวางขวาง เนี่ยขวางแบบนี้ครับเวลาเคี้ยวก็เคี้ยวง่ายเวลากินจะกินง่ายเนี่ยเวลาตุ๋นแล้วมันเนื้อมันจะนุ่มมันจะเคี้ยวง่ายมันจะไม่ติดฟันนะเนี่ยครับแบบเนี้ยนะ ลองดู เนี่ยโอ้อยากกินแล้วกินเดี๋ยวกินให้ดูก่อนอ่ะเนี่ยอ่ะดู นี่นะ อร่อยเพื่อนลองดู ทำให้อร่อยทำไม่ยากแต่ทำให้ได้ราคา ทำให้อยู่รอด ทำแล้ว ให้ไปได้ผมว่ามันยากกว่าครับลองดูใช้ซอสแตกซิกขวดเดียวจบ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอย ชูรสรสดีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายตะกรวดไม่ต้อง ใช้ซอสแตกซิกขวดเดียวจบจบจริงๆและหลายคนทำแล้วติดใจและหลายคนทำแล้วเปิดร้านได้ครับครับลองดูนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกแล้วก็หลายๆคนที่กำลังรอคลิปผมอยู่ คลิปใกล้คลอดแล้ว รอแป๊บหนึ่งผมกำลังจะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่มันอยู่แล้วทำแล้วมันอยู่รอดอะเอาง่ายๆผมจะอัดเข้าไปในคลิปให้เพื่อนๆนะผมทำแล้วผมขายได้ ผมทำแล้วผมมีลูกค้าจริงๆ ผมทำแล้วผมมีลูกศิษย์เป็นร้อยมาเรียนกับผมนะอยากจะแชร์เพื่อนๆคนที่อยู่ไกลไม่ได้มาเรียนเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้สอนหลักพันเท่านั้นเอง รอแป๊บเดียวครับโอเคเพื่อนๆแล้วผมรีบขายของก่อนขอบคุณครับที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิกครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็รักษาสุขภาพได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันกับผมรู้สึกว่าเหนื่อยขายของช่วงนี้ผมรู้ว่าขายไม่ดี อากาศมันร้อนลูกค้าก็ไม่ค่อยมีมาสดร้อนๆเขาก็ไม่อยากมากินโอเคเป็นกำลังใจให้นะเพราะเราเดินทางมาแล้วเราต้องไปต่ออีกโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย